สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักการทำเกษตรและรักการปลูกทุกท่านนะครับ พบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาชวนปลูก หอมแบ่งกันนะครับ ซึ่งพันธุ์หอมแบ่งที่เพื่อนๆเห็นกันนี้นะครับ ผมเก็บมาแล้วเกือบปีแล้วนะครับ ซึ่งก็ คุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนะครับ มันก็จะฝ่อไปบ้าง แต่ก็ถือว่ายังใช้งานได้นะครับ ยังสามารถปลูกได้อยู่ สาเหตุที่ผมมาชวนเพื่อนๆปลูก ต้นหอมกินเองนะครับ ก็เนื่องจากว่าผมเนี่ยอยู่ทำงานเกี่ยวกับสายอาหารนะครับ บ่อยครั้งมากเลยนะครับ ที่ผมจะ ได้ต้นหอมมาแล้วก็จะมีคราบน้ำยาสีฟ้าๆติดมาด้วย ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่า ต้นหอมเนี่ยใช้ยาเคมีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมีเวลาว่างนะครับ ก็สามารถหาต้นพันธุ์นะครับ มาปลูกได้นะครับ ซึ่งสมัยนี้หาง่ายมากๆนะครับ ไม่ว่าจะทาง แพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ ที่ขายต่างๆนะครับ ก็มีเยอะแยะหรือทาง Facebook อะไรต่างๆ ก็มีนะครับ ซึ่งจะส่งตรงกันถึงหน้าบ้านเลยทีเดียว ซึ่งวิธีการปลูกนะครับก็ง่ายมากๆ เพียงแค่เราตัดหัวนะครับ แล้วก็ตัดท้าย จากนั้นก็นำลงไปฝังในดิน แค่เพียง 2-3 วันเท่านั้นนะครับ ต้นหอมก็จะขึ้นมาให้เห็นแบบนี้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ไม่มีที่นะครับ ก็สามารถปลูกในกระถางหรือในขวดพลาสติก หรืออุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับ ของเหลือใช้อะไรต่างๆ ก็สามารถปลูกได้เช่นกัน เพียงแค่ 20 กว่าวันนะครับ เราก็จะได้ต้นหอม ที่ปลอดสารพิษนะครับ ปลอดสารเคมี แล้วก็ปลอดยาฆ่าแมลงไว้กินเองที่บ้านได้ โดยเฉพาะเพื่อนๆนะครับ ที่ชอบกินต้นหอมสดๆนะครับ โดยไม่ผ่านการปรุงแต่งใดๆนะครับ ก็จะสามารถกินได้อย่างสบายใจเลย เนื่องจากว่าเราปลูกเองนะครับ แล้วก็เรารู้ว่าเราใส่อะไรลงไปบ้าง กอนี้ทั้งกอนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นก็มาจาก ต้นพันธุ์นะครับ แค่หัวเดียวเท่านั้น ก็จะเห็นได้ว่าเราไม่ต้องใช้ต้นพันธุ์เปลืองเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบกินทั้งต้นนะครับ โดยเฉพาะหัวด้วยนะครับ ก็ถอนแบบนี้ แต่ส่วน เพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ไม่อยากจะปลูกบ่อยนะครับ แล้วก็ไม่ได้เน้นหัวอะไรมากมายนะครับ ก็สามารถตัด แบบนี้นะครับ ไปทานได้เพียงไม่กี่วันนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราใหม่ แล้วเราก็สามารถมาตัดซ้ำๆแบบนี้ได้เรื่อยๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องปลูกซ้ำบ่อยๆนั่นเอง การปลูกทุกครั้งนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆว่าอย่าลืมที่จะปลูกเพื่อเก็บต้นพันธุ์ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องซื้อต้นพันธุ์อีกตลอดไป ซึ่งวิธีเก็บต้นพันธุ์นั้นก็ง่ายมากๆเลยนะครับ เพียงแค่เราปลูกแล้วก็ ทิ้งไว้แบบนี้ครับ รดน้ำไปเรื่อยๆ จนหัวข้างล่างเนี่ยสังเกตว่ามันจะแดงแล้วนะครับ เริ่มแดงแล้ว เราก็จะสามารถเก็บได้เลย แต่อันนี้ที่ต้นมันยังเขียวอยู่นะครับ เนื่องจากว่าผมรดน้ำ ทุกวันนะครับ มันก็เลยยังเขียวอยู่ เพราะว่าผมปลูก พร้อมกับต้นอื่นนั่นเอง จึงไม่สามารถงดน้ำได้ ถ้าเพื่อนๆจะปลูกเพื่อเก็บต้นพันธุ์นะครับ ก็แนะนำให้ปลูกแยกไปเลยนะครับ เพื่อว่าเราจะสามารถงดน้ำได้ในเวลาที่หอมลงหัวแล้วนะครับ เพราะหลังจากที่เรางดน้ำแล้วนะครับ สัก 3-4 วันหอมมันก็จะค่อยๆแห้ง แล้วเราก็จะสามารถเก็บ ได้ง่ายขึ้น และหลังจากที่เรานำไปผึ่งแล้วก็จะแห้งเร็วขึ้นนะครับ การจัดเก็บก็จะสะดวกมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งในการปลูกเพื่อเก็บต้นพันธุ์นั้นนะครับ ก็ปีละครั้งก็น่าจะพอนะครับสำหรับ1ครอบครัว เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะมีต้นหอมกินไปตลอดปีตลอดชาติเลย โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อต้นพันธุ์ใหม่อีกเลย ขอบคุณที่รับชมนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ